ไม่เห็นนะคะเนี่ยพี่เอ๋เห็นมัวแต่เตรียมพี่เอ๋สวัสดีด้วย
ถึงทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี โอ้
อืม
นิดหน่อยนิดหน่อย
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดแล้วค่ะ
ตอน
โอ้
นี่เลยมาม่าก็เลยมี
โห
อันนี้ฝาก
จริงๆน้องต้องเป็นคนให้
น้องสาว อ่ามามามอบมามอบ
ปลื้มมากเลยอะคุยกับพระอาจารย์เนี่ยเก่งมาก
ขอบคุณ
เก่งมากเก่งมาก
บอกพระอาจารย์บอกว่าสิ่งต้องขอต้องมาให้เห็นหน้าบ่อย
สวย
อืม
โอ้โหบุญเยอะมาก
สวยทั้งวัน ขนาดทำงานหนักๆนะ
คุณแม่ชมแล้วชมอีก
มากค่ะ
อร่อยมากหวานกรอบเพิ่ง
ค่ะ
นึกถึงก็ดีใจมากมากแล้ว
เพิ่งผลมากันเลย โชคดีมากตอนแรกนึกว่าจะต้องแบบไปหยอดได้เหมือนเดิม
อ๋อเห็นเห็น
อ๋อ
เจอนางฟ้าเลย
ยังยังยังกำลังโอ้ยขอบคุณ
ก็กำลังจะลุ้นอยู่ว่าคุณตาอยู่ไหมคุณตาอยู่ไหม
ทำมาเจอแก ภารกิจเยอะ
อ๋อ
ให้กำลังใจไม่ออกใจได้ไหม
ไปดูมา ก็โอ้โอ้ขาใหญ่ ขาใหญ่มา
เออ
โอ
คุณแม่ดี
้ แดดบางทีแดดจนเก็บไปหมดเลยนี่เลยเนี่ยทั้งลานนี้เลยเนี่ย
คนนี้นะ เปิด เอ่อพุทธวจนเรียลแล้วก็
ฟังทุกเช้า
ฟังทุกเช้านี่เปิดเองทำเองได้
เหมือนเหมือนเหมือนกับมาวัดเลยอะแล้วก็โมทนาที่ว่าเรามาใส่ถวายองค์ตา
อืม
อาจารย์
ทุกวัน
สวดสาธุ
ค่ะสวดมนต์แล้วก็
รู้สึกเหมือนอยู่ด้วยทุกวัน
เหมือนกับเรามามาเหมือนกับเรามาวัดอะแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเราอะไร
อืม
ใช่
อะ
ที่สุด
ละความตระหนี่
ละความตระหนี่ตระหนี่ละลืม
โอ้โห เดี๋ยวนี้ทุกคนทำได้แต่ก่อนทุกคนจะว่าทำทำไม่ได้แบบเราทำทุกวันนี่ไงเดี๋ยวนี้ทำทุกคนทำทุกวัน
ละความตระหนี่ได้
ก็ได้
อืม
ได้ทำทุก
อาจารย์
ฝึก
วัน
ให้
ฝึก อืม
ใช่ใช่ข้อทำ
ให้ปัญญามากเลย ก็ทำ
สุดแล้ว สุดมากพอเรามีทุกข์ก็เราก็มีข้อธรรมเป็นอาวุธให้เรา
อืม เพราะคุณแม่ก็นั่งสมาธิแล้วสวดปฏิจจะทุกวัน
เลยทำได้ทุกวันไปเลย
แบบทำเป็นนิสัย
ใช่ค่ะ สุดยอดเลยสวยสวย
เบื้องหลัง buddhawajana real นะคะ
สาธุ
อนุโมทนากับ
อนุโมทนากับทีม
จน
สาธุ
พุทธวจนะเรียวทุกคนนะ
พวกเราเลยได้ฟังทุกวันเลย
คนเลยนะคะ
คะค่ะเป็นปลื้มมาก
ขอให้
พี่เอด้วยนะคะ
กำลังใจมาก ๆเลยนะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนคุณตากับน้องๆทุกคนนะคะ buddhawajana real เก่งมากกันทุกคนนะคะ ขอให้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทั่วทั่วกันทุกคนด้วยเถิดสาธุ
สาธุสาธุสาธุนิพพานเป็นที่หมาย
สาธุค่ะขอบคุณนะคะสาธุค่ะ
ตรงนี้ มันก็คือ มันก็คือ ไม่ต้องยกแล้วไง สงสาร
มาแล้วก็อยากจะมาหาแล้วก็พี่เอ๋
ค่ะ
อันนี้มามาจากอเมริกา เมื่อก่อนก็เคยให้โอนโอนมาจากให้โอนมา
เหรอ
แล้วทีนี้น้องเข้ามาก็เลยบอกว่าเออมาก็อยากจะมากราบพระอาจารย์หน่อย แล้วอันเนี้ย
อือฮึ
ฝากให้รู้อยู่ว่าคุณตานี่รุ่นเขาเรียกว่า
อันนี้ห้ามถวายตรงนู้นใช่ไหม
ไม่ใช่มาอะของสดมันต้องปรุง
หมีต้องมาตรงนี้
อือฮึ
ต้องปรุงต้องอะไร
อันเนี้ยแม่ครัวหัวป่าก็ฝากไว้ ฝากไว้เวลา
ไม่กลัวหัวปลา
เวลาอะไรนะ เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อถวายภัตตาหารเวลาว่างเมื่อไหร่ก็รู้อยู่ว่า
ได้เลยได้เลยได้เลย
อยู่เขาเรียกว่าเนี่ย Wonder Woman นะ
โอ้โฮ
ใช่เก่งมากค่ะ
ใช่ไหม เก่งจริง ๆเก่งทุก
ขอบคุณมาก
เก่งมากทำไมทำเป็นทุกอย่างเลยอะเก่งจังเลยอะคุณตา
อย่าง เก่งจริงๆ แล้ว
คุณเก่งมาก
แล้วก็อิจฉาจังคลิปไปอินเดีย นั่งเฝ้าดูคลิป
เออ
เหรอคะ
ชื่นใจ
อยากไปเหรอ?
เก่งจังจัดการเสร็จหมดเลยอะ
แล้ว แล้วพระบอกว่าให้บอกคุณตาด้วย
พี่เบิ้ล
เพราะคุณตาเขาจะได้ช่วยจัดการเรื่องนำให้พระฉันอะไรยังไง
เออเราก็ใส่ตู้เย็นไปแล้วมั้งคะเพราะว่า
คือจะดีใจมากเลยนะดูหน้ายิ้มตลอดได้มาถึง
ดีสิดี ดีใจให้ได้มาถึงได้มาเจอ แล้วก็อยากไปกราบพระอาจารย์หน่อยไม่ทำไมคะอะมันต้องฟังย้อนจากอันก็ย้อน
อันนี้มาครั้งสองแล้ว
เนาะเนาะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรับรอง
ย้อนย้อนย้อนไปปีห้ากว่าเลยนะ
อย่าเพิ่งคัดค้านค่ะฟังก่อน
อ่าใช่
ฟังก่อน
ฟังหมด
ฟังก่อนว่าท่านพูดอะไร
บอกท่านน่ะเปิดธรรมที่เกิดของจริงซาบซึ้งแบบว่าฟังรู้เรื่อง
เนาะสาธุสาธุมาก ๆ
เอออยากจะมาขอ
มาเจอวันนี้มาเจอ Wonder Woman
อะ
อุ๊ยขอบคุณ
คราวที่แล้วเจอแต่ท่าน
เดี๋ยววัน
มากขอบคุณมากค่ะ
อาจารย์
ขอบคุณมากดีใจจัง
ดูดูคลิป ดูคลิปอะไรนะอะไรนะ
ลูกไปตามเมื่อกี้บอกว่า
แม่แม่แม่ครัวแหมเก่งจริง ๆ บอกว่าเก่งทุกเรื่องเลยเก่งอัศจรรย์นะ
เก่งอะเก่งจริง ๆ ดูวิดีโอที่ส่งให้
เก่งเหรอคะ?
add LINE แล้วอะค่ะ ก็เลยได้ LINE ตลอดทุกวัน
ใช่ๆ
ไม่ใช
ตอน่นี้ ตอนนี้คือจะไปทำอยู่ด้านหลังปฏิจจะใช่ค่ะทีนี้เนี่ยทำแบบ
ไอ้เป็นเหล็กไอ้อะไรอะไรใช่ค่ะอันนั้นก็ส่งมา
ทำแบบไว้ แต่ทีนี้เนี่ย
อ่า
ตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่กับที่เขาจะตัดท้ายวัด เพราะจะทำตรงนั้น
อ่าอ่า
จะทำตรงสระโบกไงคะ
ค่ะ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 
ก็เลยต้องแบบทุกอย่างต้องนิ่งก่อน
ก่อนนิ่งอะทำมามามาโปรเจกต์นี้อีกเพราะโปรเจกต์เยอะเหลือเกินเนี่ยเจ้าของโปรเจกต์เนี่ยเยอะเหลือเกิน
เพราะ ว่า
แล้วแล้วเก่งๆทั้งนั้นนะ
ไม่เพราะเพราะว่าตรงอาคารพ่อน่ะขึ้นบันไดไม่ไหวไงคะเลยบอกพระอาจารย์
อ๋อ
อ
บอกว่า
เข้าใจ อ๋
ื
ขาพี่
ม
อ
ขามันแบบตึงเจ็บมากอะ
อ๋อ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 รู้ละรู้ละ
มันเดินเยอะอะค่ะมันใช้
มูลมูลนิธิอันนั้นด้วยใช่ไหม
ตรงเนี้ยค่ะเพราะว่ามันต้องขึ้นบันไดจัดการอาคาร บอกพระอาจารย์บอกขอทำ
อะ อยู่ตรงพื้นที่
พื้นก่อน เพราะขึ้นลงบันไดเยอะแล้วมันแย่
และก็ชอบอีกอย่างหนึ่งอะไรก็ไผ่ไผ่ไผ่นี่เป็นคนชอบไผ่เข้าใจว่าธรรมชาติดีจังเลย
อืม
เหมือนเหมือนปีที่แล้วที่ทำอ่าอะไรนะกุฏิให้ท่านจำวัด
พอเป็นไปได้
ครับ
อันนั้นนะกุฏิชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แต่ว่ามีกุฏิชื่อเรือนอะไร
เพราะว่า ถ้าถ้าเกิดทำแบบ
เรือนว่าง
เรือนว่างเรือนว่าง
มาด้วยราคาที่สูงเรา
ชอบมาก เก่งทุกเรื่อง ไม่ว่าจะก่อสร้างไม่ว่าจะอาหารการกินไม่ว่าจะคือสารพัดน่ะ
ก่อสร้างไม่เก่ง
เก่งสารพัดเลย
มีมีคนช่วยเยอะให้
ฮ่าแต่ช่วย
เห็น
กำลังใจก็เยอะ
เห็นเขียนลุ่ม เห็นแบบว่าทำ
ฝีมืออาร์ตอีก
นี่ก็กำลัง
ทำงาน
นี่ยังทำอยู่
ทำ
จะหา
ฝีมือ
เลยฮะ
ที่ไหนฮ่าเห็นค่ะเห็นค่ะ
เห็นทำกับข้าว
จะหาที่ไหนหาที่วัดนาป่าพง
ใช่จะหาที่หาไม่มีแล้ว หาไม่มีแล้วจะหาที่ไหนมี
อุ๊ย ได้กำลังใจจังเลยค่ะ
โอ้โห แบบ
ภายใต้
แบบ
ลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศตอนนี้ก็
ค่ะค่ะ ก็อยากค่ะแล้วก็อร่อยแบบมีมีไง
โอ้
อืม
ติดตามมาไงเห็นไหมของจริงไหมล่ะ
ของจริงอะ
เห็นไหมรู้หมดอ่ะ ก็ดูอยู่
อืม อืม
นั่งเฝ้าดูโอ้โหทำทีนี้หม้อใหญ่ๆอย่าว่าแต่ทำเมืองไทยนะไปเมืองนอกก็ทำให้อีก
เก่งมาก ใช่ๆ
ใช่ค่ะ
เก่งจริงๆถึงบอกว่าเก่ง
ใช่
ทริปอินเดีย
เก่ง
อืม
อื้อหือที่เป็นต่างประเทศอีกคิดถึงให้หมดเรื่องอาหารการกินเนี่ย
จำได้ อืม
ใช่ค่ะ
สุดยอดถึงบอกว่าสุดยอดไงไปหาตรงไหนมี
ขอบคุณมากเลย
สาธุเลย
ดีใจมาก ชื่นใจ
สาวอยู่อเมริกาค่ะพวกเราคนไทย
คนเดียวค่ะที่มาจากอเมริกาเนี่ยค่ะอยู่อเมริการัฐรัฐ
พี่สาวเขา มีครอบครัวอยู่อเมริกา
ไทยหมดเลย
ไทยหมด
รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ
อันนี้
สองสามหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากค่ะไม่รบกวนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณโมทนาขอบคุณมากๆที่นะคะ
ขอบคุณค่ะ ดีใจดีใจ
ขอบคุณมาก
Wonder Woman
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ โอกาส
มาเที่ยวเหรอคะ
มาเที่ยวจ้า
มาเที่ยวค่ะ